สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกาแฟสีเข้มนะคะ ก็พบกับแอดมินกาแฟเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีนะคะ มาคิดจะมาดูพี่กาแฟเฉาะมะพร้าวนะคะ <laughs> ว่าจะใช้ได้ไหมนะคะ ทุกคน ก็อยู่กับแอดมินกาแฟนะคะ อยู่กับเด็กบ้านๆเด็กบ้านนอกคอกนานะคะ ทุกคน แอปเป็นเด็กนิดนึงนะคะ ถึงวัยจะเลขห้าแล้วก็ต้องทำแอปไว้ก่อนนะคะ แอปเป็นเด็กไว้ก่อน <laughs> ดูนะคะ บ้านนอกขนาดไหนทุกคน ผมเปียนะคะ ใช้หนังยางนะคะ รัดถุงแกงนะคะ ทุกคน นี่นี่นี่ไม่มีนะคะ <laughs> ไม่มีเลยนะคะ หาหาหนังยางแบบนั้นไม่มีนะคะ ทุกคน ก็หาตอนนี้ก็หาตังค์ซื้อหนังยางรัดผมเปียนะคะ ทุกคน ไม่มีใช้ต้องใช้หนังยางรัดถุงแกงนะคะ เดี๋ยวจะพูดผิดอีก <laughs> ก็ ก็ เดี๋ยวเราไปชมคลิปพี่แฟร์เฉาะมะพร้าวกันได้เลยนะคะ ว่าจะใช้ได้ไหมนะคะ ทุกคน มีอะไรติอะไรก็ติกันได้เลยนะคะ แนะนำกันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเรามาดู พี่กาแฟเฉาะมะพร้าวกันนะคะ นี่ไปตัดมาเองนะคะ <laughs> กี่ลูกแล้วเนี่ย สี่ลูกห้าลูกนะคะ กินไปแล้วลูกหนึ่งนะคะ ทุกคน <laughs> เฉาะไปกินไปนะคะ นี่มะพร้าวของเรา ต้นนี้ลูกโตหน่อยนะคะ แต่ว่าลูกเล็กแบบลูกยาวรีก็มีนะคะ ที่ มันไม่สมบูรณ์หรือว่าอะไรก็ไม่ไม่แน่นะ แต่ละต้นมันก็ มันก็ไม่ได้โตแบบนี้ทุกต้นนะคะ ทุกคน มันก็มีลูกเล็ก ด้วย เป็นลูกเล็กกลม ลูกเล็กยาวรีก็มีนะคะ ไอ้พันธุ์มะพร้าวนี้ที่ซื้อมาปลูกที่สวนนี้จะเป็น พันธุ์ที่ซื้อมาจากบ้าน บ้านแพ้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ เดี๋ยวเรามาเฉาะกันเลย <laughs> จะจะไหวไหม จะได้กินไหมนะคะวันนี้ พี่กาแฟจะเฉาะมะพร้าวให้ทุกคนกินนะคะ จะใช้มีดใช้มีดผ่ามีดมีดเล่มนี้นะคะ แต่ว่า มีดไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ทุกคนอุปกรณ์เราไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะ อันนี้พี่กาแฟไม่ถนัด ถนัดอันนี้นะคะ มันจะหลุดใส่หัวป่ะทุกคนเลย เดี๋ยวนะนี่ก่อน ด้ามมันจะหลุดนะคะ เอาลูกมันออกจากทลายก่อน เอาออกแล้วเอาออกแล้วนะคะทุกคน นางงามมะพร้าว <laughs> นางงามมะพร้าวนะคะ ทุกคน <laughs> นางงามมะพร้าว ทิ้งไปนู่นก่อน
เรามาเริ่มเฉาะลูกแรกกันเลยนะคะ อันนี้เตรียมหม้อมาใส่แล้วนะคะทุกคนหม้อเล็กหม้อใบเล็กนะคะ เราใส่หม้อเลยนะคะ <laughs> อุปกรณ์เราไม่ค่อยพร้อมนะทุกคน มาอยู่มาอยู่กลางสวนกลางท้องกลางทุ่งนะคะ กลางทุ่งนะคะ เห็นไหมเนี่ย ต้องขยับมาอีกไหม อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเฉาะกันเลยนะ แต่ว่ามีดพร้ามันจะหล่นใส่หัวพี่มัน ลองเฉาะดูนะทุกคนมองเห็นไหมเวลาพี่เฉาะไม่เห็นเนาะ อยากให้เห็นจังต้องให้กล้องมันต่ำลงอีกไหม ต้องให้กล้องมันต่ำลงอีกไหม นี่นะคะเฉาะบนอันนี้นะคะทุกคนนี่ เฉาะบนเก้าอี้เนาะ ต้องให้มันต่ำเห็นไหม ลองเฉาะดูก่อนเนาะ มองไม่เห็นเนาะต้องให้สูงกว่านี้แหละ ไม่มีอะไรมาหลอกนะ เริ่มเฉาะแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ พี่เอามะพร้าวอ่อนมากมาหรือเปล่า <laughs> ดูมะพร้าวยังไม่เป็น นี่ทุกคน นี่พี่เฉาะออกมาแล้วได้ประมาณนี้นะคะ นี่เปลือกแต่ว่ายังไม่เสร็จนะยังอุ้ย โอ้ยนะ ถ้าจะยังอ่อนเลยนะคะ อันนี้ทุกคน เนื้อข้างในอาจจะมีน้อยนะคะ บางๆ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้น้ำออกละ ว่าแล้วทุกคน เนื้อยัง เนื้อยังอ่อนมากเลยนะคะเนี่ย จะให้ดู นี่ ต้องไว้ให้ถ้าอยากกินเนื้อเยอะต้องไว้ อีกหน่อยนึงนะคะอันนี้ อันนี้เนื้อยังยังแบบขาวอยู่เลยนะคะทุกคน เมื่อกี้พี่เอามาลูกหนึ่งลูกนั้นเนื้อเยอะกว่านี้นะ เนื้อเยอะกว่านี้เยอะ กล้องวางตรงไหนโอเค เทน้ำใส่หม้อก่อนนะทุกคน น้ำเราเยอะนะคะ น้ำเยอะนะคะ ได้ น่าจะประมาณแก้วหนึ่งนะทุกคน เนื้อข้างใน เดี๋ยวพี่จะผ่าเนื้อข้างในให้ดูนะคะ กล้องก็วางไม่โอเค เดี๋ยวนะคะ จะผ่าเนื้อให้ดู อย่ากระเด็นใส่โทรศัพท์เด้อ โอเค โอ้ เนื้อกำลังกินนะทุกคนว่าไม่มีไม่มีมีนะคะ ดูจากข้างนอก เดี๋ยวจะให้ดู เหงื่อแตก เหงื่อแตกทุกคน นี่นะคะทุกคนเนื้อมะพร้าวของเรา นี่ มองเห็นไหมคะ ก็เนื้อกำลังพอดีนะ แต่ถ้าอยากจะไว้ จะไว้แบบว่าเรายังไม่ตัดไว้อีกนิดนึงก็จะ ก็ได้อยู่นะคะทุกคนนะ นี่คือเนื้อ เนื้อมะพร้าวข้างในยังอ่อนอยู่นะคะ ยังไม่แก่เนาะ เห็นไหม นี่ฝีมือการเฉาะมะพร้าวของพี่นะคะ <laughs> พอจะเป็น สาวชาวสวนได้ไหมคะ <laughs> ใครเป็นใครปลูกมะพร้าวเหมือน พี่กาแฟมีอะไรแนะนำดีๆก็ บอกกันบอกกันได้นะคะ แนะนำกันได้นะคะ เพราะว่าพี่ยังไม่มีความรู้นะคะ เพื่อนๆคนไหนมีสวนมะพร้าวก็แนะนำกันนะคะ <laughs> ตอนนี้ที่สวนมะพร้าวไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ใบก็จะออกเหลืองๆนะคะทุกคน เนาะ เอ่อ บางต้นลูกก็ไม่สมบูรณ์นะคะ ลูกก็จะเล็ก ยาวเป็นยาวรีนะคะ อันนี้ นี่ลูกใหญ่ต้นนี้ลูกใหญ่นะคะ เก็บมาจากต้นตรงนู้นเมื่อกี้ เก็บมาจากต้นตรงนู้นนะคะ นู้น <laughs> นี่ก็จะเป็นสระ สระ สระนะคะ ตรงนี้ที่พี่จะชอบถ่ายนกตรงนี้นะคะ นกจะเกาะกิ่งไม้ตรงข้างหน้านู้นนะคะ ป่าข้างหน้า เดี๋ยวเราจะมาขูดมะพร้าวกัน ร้อนมาก เราเตรียม หม้อมาใส่นะทุกคน ใส่หม้อนี้ก็เลยนะ เตรียมขูดเนื้อมะพร้าว โอ้ นี่นะคะทุกคนเนื้อมะพร้าว กินโชว์ กินโชว์ไหมทุกคน อันนี้ไว้กินเอง เดี๋ยวค่อยกินโชว์แล้วใส่นี่ก่อน ทำถ้าทางปากใต้ก็เรียกว่าทำน้ำทำเนื้อหรือว่าทำน้ำทำเยื่อนะคะทุกคน นี่ขูดมะพร้าวมา พี่ว่าต่อไปนะ ถ้าแล้วพี่จะไป ทำมะพร้าวปั่นขายตามตลาดนัดนะคะ แล้วก็ ใส่ถุง เออ ทำถุงใส่ถุงไปถุงละสิบบาท ยี่สิบบาทก็ว่าไปนะคะ แล้วก็หรือว่าใส่แก้วเราเอาน้ำมะพร้าวใส่แก้วนะคะ ใครมีคำแนะนำดีๆ ก็บอกแนะนำกันได้นะคะ คลิปนี้เราก็จะ คอนเทนต์ก็คือ พี่กาแฟเฉาะมะพร้าวให้ชมนะคะทุกคน แต่เนื่องด้วยว่าอุปกรณ์เราไม่ค่อยพร้อมนะคะ นี่เนื้อมะพร้าวนะคะทุกคนเนื้อมะพร้าว เราจะทำน้ำทำเนื้อนะคะทุกคน ถ้าเหมือนเป็นแบบบ้านๆเขาก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อยนึงให้ออกรสหวานอีกนิดนึงค่ะแต่ว่าพี่ลองแล้วนะคะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะทุกคนอร่อยมากแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แช่เย็นนะคะแช่เย็นหรือว่าใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะแช่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคน อร่อยมากหมดไปแล้วหนึ่งลูกนะคะ เราเอาใส่หม้อไว้นะคะทุกคน หม้อเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หม้อนี้ ลูกที่สองมาชมกันเลยนะคะลูกที่สองลูกที่สองของเรานะคะทุกคน นางงามมะพร้าวค่ะนางงามมะพร้าว ชมลูกที่สองนะคะ เดี๋ยวนะอยากให้เห็นตอนเฉาะเนาะ มองเห็นไหม นี่ค่ะทุกคน ได้แล้วนะคะ ลูกที่สองของเรานะคะน้ำเยอะนะคะทุกคน น้ำเยอะนะคะเดี๋ยวจะเทใส่หม้อก่อนนะคะ ดูนะคะทุกคน นี่น้ำเยอะนะคะ น้ำประมาณแก้วหนึ่งนะทุกคนได้น้ำประมาณสักแก้วนะคะแก้วธรรมดานะแก้วปกติ แต่พี่จะผ่าเนื้อข้างในดูนะว่าเหมือนลูกแรกไหมนะคะทุกคน เครือเดียวกันนะคะเอ้ย โอ้โห นะคะเอาใหม่เอาใหม่ ต้องใช้แรงนะคะทุกคน เมื่อกี้พี่ลงแรงตอนผ่าครั้งแรกลงแรง ลงแรงไปนิดนึงนะคะ นี่ทุกคนเนื้อข้างในนะคะ <laughs> ขาวกว่าหน้าเจ้าของ <laughs> ขาวกว่าหน้าเจ้าของได้ไงเนี่ย <laughs> นี่ทุกคนนะคะเนื้อมะพร้าว มีความหงอมหอมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็มา เอาตักเนื้อมันนะคะทุกคน จะคว้านเนื้อนะคะ ถือว่าอันนี้เนื้อ เอ่อแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะแต่ถ้าใครอยากกินถ้าเราอยากจะไว้นานกว่านี้อีกนิดนึงก็ได้เนาะ มันเนื้อมันยังไม่แข็งนะมันเริ่มอ่อนเองนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะเนื้อมะพร้าวนะคะทุกคน ใส่นี่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำน้ำ ทำทางใต้จะเรียกทำน้ำทำเยื่อหรือทำน้ำทำเนื้อนะคะทุกคน ถ้าพูดผิดไปก็ <laughs> บอกกล่าวกันได้นะคะ <laughs> เราก็ฝาควานนะคะ ควานเนื้อมันนะคะทุกคน เดี๋ยวลูกอีกลูกสุดท้ายเราจะกินโชว์ วันนี้เราทำคลิป <laughs> ทำคลิปยาวๆเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งนะ คว้านนะคะ ทุกคนใช้ช้อน ช้อนตักแกง ช้อนกลางของเราเนี่ยแหละนะคะ คว้านนะคะ อุ้ยทุกคนทุกคน นี่นะคะ เราจะใส่หม้อนะคะ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะคะทุกคน ทิ้งไปเลย เรามาเริ่มลูกที่สามกันนะคะ นี่ไว้กินเองนะทุกคน เดี๋ยวต่อไปก็ถ้าทำขายไปขายตลาดนัดก็จะใส่แก้วทำน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ ใครอยู่ลพบุรีก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ แต่ว่ามะพร้าวอาจจะ ช่วงนี้มะพร้าวน้อยมากเลยนะคะ มีแบบ ตัดตัดออกมาเยอะแล้วตัดที่มันแก่มันเลยด้วยนะคะ ที่อ่อนๆก็ ตอนนี้เริ่มน้อยนะคะ กองผีเดี๋ยวนะ ลูกที่สามเรามาเฉาะลูกที่สามกันนะคะ นางหามมะพร้าว <laughs> เล่นแล้วเล่นแล้วนะคะ เราต้องนั่งยองๆแบบนี้แล้วแหละทุกคน เพราะว่านั่งบนเก้าอี้แล้วจะไม่เห็นหน้าพี่นะคะ จะไม่เห็นหน้าสวยๆของเจ้าของสวนมะพร้าวนะคะ <laughs> เอาร้อนนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน ถ้าอยู่กับเพื่อนที่สนิทก็จะจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน นิสัยโดยจริงๆแล้วถ้าเพื่อนคนไหนที่ที่สนิทก็จะปล่อยนะคะทุกคน ปล่อยความบ้าออกมา <laughs> ปล่อยความบ้าของตัวเองออกมานะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราดูลูกที่สามกันนะคะ ระวังมือด้วย นะคะ ถ้าใครแรงดีแรงเยอะๆก็เฉาะง่ายนะคะทุกคน ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ สำหรับพี่ก็ ถือว่า พอเฉาะได้นะคะ ไม่เก่ง นี่
มีดอิโต้พี่ไม่ถนัดมันไม่ค่อยคมนะคะทุกคน เล่มนี้มันมันไม่ค่อยคมไม่ได้รับเลยนะคะ เลยต้องใช้มีดอันนี้มีดพาใช้มีดพาไหม มีดพาเนาะ ลูกขนาดนี้ถือว่าโอเคนะคะทุกคนขายได้ราคาเนาะแบบนี้ แต่ของพี่นี่จะขายขายอยู่ตอนนี้นะคะที่ขายส่งในไม่ไม่ใช่ว่าขายส่งหรอก <laughs> ขายทั่วไปเนี่ยขายถ้ามีคนสั่งในหมู่บ้านสั่งก็เจ็ดลูกร้อยนะคะหรือว่าสิบลูกร้อยก็แล้วแต่ลูกเล็กก็ให้เขาไปเลยสิบลูกนะคะ ถ้าลูกใหญ่แบบแบบนี้ก็เจ็ดลูกนะคะเจ็ดลูกร้อย เฉาะไอ้ด้วย <laughs> ไม่ใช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 ่เฉาะแบบนี้ให้นะ บางคนก็คือให้ปอกออกหมดเลยนะคะเหลือแต่เหลือแต่เนื้อข้างในเลยนะคะเหลือแต่ลูกกลมๆข้างในเอาเปลือกออกหมดนะคะทุกคน คลิปนี้ถ้าจะยาวไปหน่อยเนาะต้องไปตัดออก อุ้ย <laughs> ทุกคนนี่ไอ้ความไม่เป็นนะคะ คือที่จริงแล้วตรง ตรงเนี้ยตรงที่จะน้ำมันออกมาเราต้องปาดออกนะคะไม่ใช่เฉาะไปเลยอันนี้พี่มาเฉาะเลยนะคะดีแบบนี้เลยทุกคน นี่นะคะ ลูกที่เดี๋ยวไว้ลูกที่สี่เดี๋ยวเราก็กินโชว์นะปกอะไรนะคะทุกคน นี่ ลูกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ทั้งหมดห้าลูกอันนี้ลูกที่สาม ลูกแรกนี่พี่กินไปเรียบร้อยเลยนะคะเฉาะดูเนื้อมันว่าใช้ได้ไหมเนาะ เรามาเริ่มการคว้านเนื้อมะพร้าวกันเลยนะคะทุกคน คว้านเนื้อมะพร้าวนะคะ ใส่หม้อนะคะใส่หม้อหม้ออยู่ทางนี้ หม้ออยู่ทางนี้ นี่นะทุกคนเนื้อมะพร้าวนะคะสี่ลูกเนาะเมื่อกี้พี่ตัดมาเครือหนึ่ง มีห้าลูกพี่ ลูกแรกคือเฉาะกินไปก่อนเลยนะคะทุกคน นี่เปลือกนะคะฝีมือการเฉาะเปลือกแบบนี้เราใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะทุกคน ทำปุ๋ยใช่ไหมไอ้ทำอะไรนะ ที่รองกระถางดอกไม้เนาะ เราจะเอาไปขายที่ไหนอุ้ยอันนี้พี่ไม่ถนัดลืม พี่ใช้มีดพร้าเนี่ย
ระวังมือตัวเองด้วยนะคะทุกคน <laughs> ยังไม่มีความคล่องยังมีความชำนาญนะคะ ใครมีอะไรจะแนะนำในการเฉาะมะพร้าวก็บอกได้เลยเนาะ พี่ก็ทำไปแบบ ความถนัดของพี่นะคะ ลูกนี้เราต้องระวังทุกคน ไม่อยากให้เฉาะเลยน้ำมันออกมาเลย อุ้ยนั่น พูดยังไม่ทันขาดคำเลย น้ำก็ออกมาเลยนะคะ โอ้ย ไม่ได้แล้วทุกคน โอ้ย ทุกคนค่ะ น้ำออกมาแล้วอะ <laughs> ทุกคน โอ้ย เดี๋ยวปาดก่อนนะคะ อุ้ยอุ้ยเสียดาย ลูกนี้กินโชว์นะคะทุกคน <laughs> น้ำออกจะกินหมดไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเทไปครึ่งนึงก่อนจะกินไม่หมด โอเค เดี๋ยวทุกคนกินโชว์นะคะ กินทางไหนดี อืม หวานค่ะ ลูกนี้หวานนะคะ ก็บอกว่าให้ใส่เกลือใต้ใต้ต้นมะพร้าว <laughs> น้ำ น้ำ ทั้งเหงื่อ ทั้ง ทั้งน้ำมะพร้าวตอนนี้นะคะทุกคน ตอนมาทำคลิปนี่กินน้ำมะพร้าวไปสองลูก สามลูกเลยนะคะทุกคน คือลูกขนาดนี้น้ำเยอะมากนะคะ บางบางลูกลูกน้อยก็น้ำนิดนึงนะคะทุกคน กินโชว์นะทุกคน ตอนนี้เลอะไปหมดแล้วนะคะ ขอเช็ดหน่อยนะคะทุกคน ดิบเลิฟทามาก็ออกหมดแล้วนะตอนนี้ เหงื่อนะคะ เหงื่อร้อนมากทุกคน เฉาะแล้วนะคะ ลูกนี้ลูกสุดท้ายแล้วทุกคนหมดละ คลิปมันยาว คลิปมันยาว <laughs> อิ่มเลยนะ เดี๋ยวต้องนั่งบนเก้าอี้ เบี้ยวนะคะต้นลูกนี้ ลูกนี้เบี้ยวทุกคนเอ๋ย โอเค จะต้องกินเนื้อโชว์นะทุกคนนะ โอ้ย มาเนี่ย เดี๋ยวหันไปทางริมสระดีกว่ากินโชว์ริมสระนะคะทุกคน สลับสลับข้างก่อน สลับสลับค่ะทุกคน จะกินมะพร้าวโชว์ โอ้ย อ้าว กองไม่โอเคอีกนะคะ <laughs> สระน้ำดูสระน้ำก่อน ดูสระน้ำไปก่อนทุกคน เสียงนกร้องกากากา ดูสระไปก่อนนะคะ สลับ สลับข้างเลยค่ะทุกคน เฉาะมะพร้าวไปห้าลูกนะคะทุกคน เฉาะกินไปลูกหนึ่งก่อนแล้ว แล้วก็มาเฉาะทำคลิปสี่ลูกค่ะ ทุกคนมากินมะพร้าว เนื้อมะพร้าวด้วยกัน อืม หวานนะคะ เนื้อหวานค่ะทุกคน ไม่ต้องเคี้ยวเลยนะ <laughs> มันเนื้อมันอ่อนนวล อืม อร่อย มาอยู่นี่กินมะพร้าวทุกวันเลยนะคะทุกคน ไม่มีวันไหนที่ไม่กิน เพราะว่า ไม่มีตังค์ไปซื้อขนมนอกบ้าน <laughs> ต้องกินมะพร้าว <laughs> กินมะพร้าวในสวนนะคะทุกคน นี่คือความจริงนะคะ ยังไงก็อยากให้พี่มีตังค์ซื้อขนมก็ช่วยดูคลิปไม่ข้ามโคนะคะ ช่วยดูคลิปให้พี่ด้วยนะ ทุกบ้านที่พี่ไปก็คือดูคลิปไม่ข้ามโคนะคะทุกคน บางครั้งถ้าใช้คอมเนี่ยไม่สามารถบันทึกเวลาได้ก็ ดูจบนะคะ แล้วก็ไม่ข้ามโคนะคะ ความจริงนะคะ อืม เห็นเห็นสระพี่ไหมอ่ะ ผีเสื้อก็มา ถอยไปถอยมาจะเดี๋ยวจะได้เห็นคอนเทนต์ตกสระน้ำ <laughs> ค่ะทุกคนถอยไปถอยมาจะได้เห็นคอนเทนต์ตกสระน้ำนะคะ จะมีใครมาช่วยเราไหมเนี่ย เนี่ยถอยไปถอยมาถ้าจะได้เรื่อง มีตัวนั้นด้วยนะทุกคนตะกรวดเนาะตะกรวดเขาจะมากินป่า มากินป่าในสระนะคะ ได้ยินเสียงนกเสียงกาไปด้วยนะทุกคนนะ อืม เสียงรถไฟค่ะ สถานีรถไฟย่อยอยู่ตรงนี้นะคะ พอดีทุกคน ทำคอนเทนต์หิวเสร็จก็กินนะคะ อืม <laughs> เนื้อกำลังพอดีนะคะทุกคนถ้า ถ้าเราทำน้ำมะพร้าวขายเนาะ เนื้ออ่อนพอดีเลย ใครผ่านมาผ่านไปทางนี้ เอฟ ซี กาแฟสีเข้มหรือว่า เอฟ ซี เลิฟกาแฟมิวสิกก็ แวะมากินมะพร้าวกันได้นะคะถ้ามี ถ้ามีก็ไม่ห่วงนะคะมากินได้เลยแต่ช่วงนี้มะพร้าวก็น้อยน้อยลงแล้วนะคะเพราะว่ามันเริ่มแก่หมดแล้ว มีที่แก่ก็มีเยอะนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยเราไม่มีที่ปอกมะพร้าวนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อนะคะ ที่เป็นเครื่องปอกมะพร้าว ก็อยากซื้ออยู่นะคะ มีโครงการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะทุกคน มันก็ติดที่กำลังทรัพย์นะคะ <laughs> ค่อยๆทำไปทีละอย่าง บ้านตอนนี้ก็ทำทำอยู่เองนะคะทุกคนใช้ใช้ เออใช้ใช้ว่าคล้ายๆบ้านเอ่อนกดาวนะคะทำกันเองเนาะทำกันเองก็ ห้องน้อยๆนะคะ เดี๋ยววันหลังค่อยถ่ายให้ดูเนาะ ยังไม่เรียบร้อยของวางเพ่นพ่านเลยที่ย้ายมาจากลพบุรีเอ้ยย้ายมาจากพะเยา <laughs> โอเคทุกคน คลิปนี้เราก็จบคลิปกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ คลิปในวันนี้ก็คือคลิปเฉาะมะพร้าวของพี่กาแฟนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่กาแฟด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันหน้าคลิปใหม่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปเฉาะมะพร้าวของพี่กาแฟให้ทุกคนชมนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะขอบพระคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะแล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านด้วยนะคะยังไงท่านใดยังไม่ได้กดติดตามบ้านกาแฟสีเข้มก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากพ่วงบ้านเลิฟกาแฟมิวสิกอีกหลังนึงนะคะบ้านนั้นก็จะเน้นออกไปแนวแนวทางเพลงนะคะทุกคนฟังเพลงเพราะๆกันได้นะวันดีคืนดีก็จะได้ฟังเสียงของเจ้าของบ้านร้องนะ <laughs> โชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้นะคะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ